ยญ Medal นะครับ เหรียญ Medal ก็จะอยู่ตรงนี้ ปุ๊บ จริงๆ Medal มันก็แปลว่าเหรียญนะ <laughs> ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยช่วงแรกๆที่เราเล่นตั้งแต่คลาส1มาเลยนะ ตัวนี้จะมี quest ให้ทำนะครับ ยังไง quest หลักเนี่ยเขาจะชวนทำอยู่แล้ว อยู่ที่เราจะทำหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบเหรียญกล้าหาญเหรียญกล้าหาญในการอัพขั้นได้ด้วย ปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่เวล1นะ แต่เราจะใช้ตัวนี้ครับ เป็น item ชิ้นนี้นะ จริงๆมันจะเรียกว่าแต้มแล้วกัน <laughs> ใช้แต้มตัวนี้ แต้มตัวนี้เนี่ยจะได้จากการทำ Daily Quest นะครับ ที่เป็นส่งของให้แมวที่ท่าเรือนะครับ เราต้องทำทุกวันนะ ถ้ามันขึ้นมานะครับใน Daily Quest ก็ให้ทำเพราะว่าเราจะเอามาอัพเหรียญตัวนี้ การอัพเหรียญตัวนี้เนี่ยจะมีการให้ค่าหลายรูปแบบ เช่น ATK MATK หรือ ให้เป็น Magic Damage นะครับ หรือ Damage กายภาพตัวนี้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้ก็เป็น Magic Damage แบบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นเลขเพียวๆ ตัวนี้ดีนะ อัพไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าเลเวลเราสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็จะปลดล็อกให้เรื่อยๆ อย่างนี้ คือถ้าตรง 48 เนี่ย เวล 48 ตรงนี้นะครับ คือเราต้องเวล 48 ก่อนถึงจะปลดล็อกเหรียญอันนี้ได้นะครับ พอเวล 48 แล้วปุ๊บเขาก็จะมี quest ให้ทำครับ เห็นตรง go ไหม ถ้ากด go ไปเนี่ยเขาก็จะไปเดิน quest ให้เลยเนาะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการเพิ่ม ATK และ MATK ให้ Mercenary นะครับ หรือทหารรับจ้าง ซึ่งผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยไม่อัพ ผมอัพอันนี้นะครับ เพิ่ม Max HP นะครับ แล้วก็ เพิ่ม ATK และ MATK แบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ผมก็จะมาอัพพวกนี้เอา ก็เลือกดูว่าอยากได้แบบไหนนะครับ